อบตคลองสามจัดกิจกรรมดีๆเพื่อเยาวชน เปิดฝึกทักษะกีฬาฟุตบอลที่สนามคลองห้า ใกล้วันแม่ราคาดอกมะลิถูก แต่ส่วนประกอบแพงขึ้น คาดยอดขายพุ่งสูงสองเทศกาลใกล้ศาสตร์จีนและวันแม่ ผู้พักอาศัยหอพักเดือดร้อนหนัก โจรชุม หลังกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายขณะลงมือ ย่านคลองหนึ่ง เปิดให้บริการแล้วตลาดสดอบตคลองสามค้าปลีกส่ง ใหญ่ที่สุดในย่านคลองสาม และสภาพอากาศประเทศไทยวันนี้
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นทาง LC Cablewiz รับชมผ่านทางช่องเก้านะครับ วันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ โดยที่อบตคลองสามได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้น เพื่อให้เยาวชนได้ฝึกทักษะกีฬาทางด้านฟุตบอล ที่สนามคลองห้า จังหวัดปทุมธานีครับ โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม Perfect One ตำบลคลองห้า อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมกับทางอบตคลองสามนำโดย ท่านนายกดรวิรศักดิ์ฮาดดา ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยจัดโครงการฝึกทักษะกีฬาฟุตบอล อายุ สิบ ปีถึง สิบหก ปี ให้กับเยาวชนในตำบลคลองสามฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โดยเปิดสอนเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ณสนามฟุตบอลหญ้าเทียม Perfect One ตำบลคลองห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งรวมระยะเวลาทั้งสิ้น แปด วัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ซึ่งท่านดรวิรศักดิ์ฮัดดา นายกอบตคลองสามได้ติดภารกิจ จึงให้ท่านนิพนธ์แก้วธรรม รองนายกอบตคลองสามจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้เปิดโครงการนี้แทน ซึ่งมีผู้ฝึกสอนจากทีมชาติไทย และผู้ฝึกสอนจากสโมสรต่างๆ เข้าร่วมกันอย่างหนาตา โดยให้ความรู้แก่เยาวชน ฝึกทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐาน ซึ่งภายในงานนี้มีเยาวชนสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ อยากให้ลูกหลานของท่าน เข้าร่วมโครงการนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สี่ สี่ อบต.นพนานหนูเจริญ ต้องขอเชิญชวนด้วยนะครับ โดยใกล้วันแม่ขึ้นมาทุกทีนะครับ ซึ่งราคาดอกมะลิก็เริ่มจะพุ่งสูงขึ้น โดยผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบราคาดอกมะลิและดอกไม้นานาชนิดที่ใช้สำหรับกราบไหว้ในเทศกาลวันแม่ที่ใกล้จะมาถึงในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ โดยได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบภายในตลาดดอกไม้ตลาดไทย หมู่ที่ สิบ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งนางพิมประภา ทิศเจริญ อายุ ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเจ๊ต้อมดอกไม้สด ได้เปิดเผยว่า ราคาดอกมะลิปีนี้ถูกลงจากเดิม ซึ่งดอกมะลิจะจำหน่ายลิตรละ ห้าร้อย บาท แต่ปีนี้ลดเหลือเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท ถึง สี่ร้อย บาทเท่านั้น ดอกดาวเรือง ราคา หนึ่งร้อย ดอกต่อ เจ็ดสิบ บาท จากเดิม หนึ่งร้อย ดอกต่อ แปดสิบ บาท ซึ่งทางนี้ส่วนประกอบที่ใช้ เช่นดอกรัก ดอกกุหลาบ มีการขยับตัวสูงขึ้น แต่ไม่มากนัก ซึ่งสาเหตุตนเองคิดว่าน่าจะเกิดจากการมีเทศกาลสองเทศกาลใกล้กัน นั่นก็คือวันศาสตร์จีน และวันแม่ จึงทำให้ดอกไม้บางชนิดขาดตลาด และมีการขยับราคาขึ้น โดยคิดว่าขายดีกว่าทุกๆปีอย่างแน่นอน และในส่วนของราคาต้นมะลิสดที่นำมาห่อฟอยล์แต่งความสวยงามที่เป็นที่นิยมของลูกๆที่จะนิยมซื้อให้กับคุณแม่ เนื่องจากเป็นต้นไม้สด ซึ่งมีชีวิต คุณแม่สามารถนำไปปลูกไว้รอบๆบ้าน เพื่อบันทึกความทรงจำในวันแม่ของแต่ละปี โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ต้นละ ห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อต้น ส่วนพวงมาลัยดอกมะลิเริ่มต้นที่ สิบ บาท ถึง สามร้อย บาท แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่ง ก็ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับสำหรับตลาดสดอบต.คลองสาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าที่ถนนเลียบคลองสามหมู่ที่สองตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้เปิดให้บริการแก่ชาวคลองสามได้จับจ่ายเลือกซื้อสินค้าทั้งของสดและของอื่นๆอีกมากมายณตลาดสดอบต.คลองสามซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดที่ค้าส่งใหญ่ที่สุดในย่านนี้โดยมีแผงกว่า หนึ่งพัน แผงโดยเปิดให้บริการแก่ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนเนื้อที่กว่า สิบห้า ไร่และที่จอดรถกว่า เจ็ดร้อย คันซึ่งทีมงานบริหารโดยบริษัทพิชัยเจริญผลจำกัดร่วมกับทางอบต.คลองสามซึ่งผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สอบถามพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดโดยมีลูกค้ามาจับจ่ายตลาดในช่วงเช้าและช่วงเย็นเป็นจำนวนมากซึ่งถือได้ว่าคึกคักและก็ขอเชิญชวนชาวคลองสามทุกท่านมาเลือกซื้อของต่างๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ
อ่าที่ตลาดอบตคลองสามนี้ มีสินค้าให้เลือกสรรมากเลยไม่ทราบว่าคุณพี่มีอะไรจะแนะนำสินค้าบ้างครับ
อ๋อของผมก็มีเอ่อผักสดนานาชนิดครับผมอยู่ในตลาดอบตคลองสาม มีผักสดทุกชนิดเลยครับผม
ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
อ่าร้านคุณอ๊อฟผักสดครับผม
โอ้โหเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยอย่างนี้
เปิดตั้งแต่ตีห้าครับผมปิดสองทุ่มครับผม
โอ้ ดูเหมือนคนจะเยอะเลยนะครับโอ้
ครับก็เยอะครับผมมีสินค้าครบทุกอย่างครับตลาดนี้
อืม
มาเชิญอุดหนุนกันได้ครับผม
โอเคครับ
มาต่อกันที่ข่าวอาชญากรรมบ้างนะครับ โดยผู้พักอาศัยเดือดร้อนหนักหลังถูกโจรเข้าขโมยของซ้ำซากก่อนที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจะจับภาพไว้ได้ โดยผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากผู้พักอาศัยภายในหอพักกัญญาลักษณ์หมายเลขที่ เจ็ดสิบสามทับหนึ่งหกแปด ซอยไทยธานี สิบเอ็ด หมู่ สิบเก้า ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ว่ามีเหตุคนร้ายลักทรัพย์หลายครั้ง แต่ไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ ซึ่งล่าสุดได้ลงมือก่อเหตุในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา โดยภาพจากกล้องวงจรปิด สามารถจับภาพคนร้ายไว้อย่างชัดเจน แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ จากการตรวจสอบพบว่าหอพักดังกล่าวสูง ห้า ชั้น มีห้องพักเกือบ ห้าสิบ ห้อง ส่วนใหญ่แล้วเป็นพนักงานของบริษัท พี เค พี Center จำกัด ตั้งอยู่ปากซอยไทยธานี สิบเอ็ด โดยประตูทางเข้ามีการรักษาความปลอดภัยด้วยระบบผ่านคีย์การ์ด และการติดตั้งจากกล้องวงจรปิดจำนวนหลายจุด ซึ่งทางด้านนางสาวสุพรรษามูลประวัติ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ผู้ดูแลหอพักได้เปิดเผยว่า ที่ผ่านมาในระยะเวลาประมาณ หก เดือน มีคนร้ายเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์จำนวน สี่ ครั้ง ซึ่งได้รถจักรยานยนต์ไปจำนวน สอง คัน พระเครื่อง และล่าสุดในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีคนร้ายซึ่งตนเองคาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุเดิม ใช้รถจักรยานยนต์แบบหญิง ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงินเทา เข้ามาจอดด้านหน้าหอ ก่อนที่คนร้ายเป็นชายหนึ่งคน ลักษณะการแต่งกายสวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงิน กางเกงยีนสีน้ำเงิน รองเท้าแตะ อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี จะเดินขึ้นไปที่หอพักชั้นสอง ห้อง สองศูนย์เก้า เพื่องัดประตูห้อง แต่ไม่สามารถเปิดประตูได้ ก่อนที่คนร้ายจะขับรถออกไป และกลับเข้ามาอีกครั้ง โดยใช้กรรไกรตัดผ้า ทำลายประตูลูกบิด ก่อนจะเข้าไปลักทรัพย์ โดยได้โทรทัศน์สี แอล อี ดี ขนาด สามสิบสอง นิ้ว ยี่ห้อโตชิบ้า ราคากว่า หนึ่งหมื่น บาท ใส่กล่องอย่างดีขึ้นรถจักรยานยนต์และขับหลบหนีไปอย่างหน้าตาเฉย ซึ่งหลังเกิดเหตุ ตนเองได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ และมีทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย แต่ถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้เลย ซึ่งทางด้านพันตำรวจโทจิรวรรณ สารวัตรสืบสวนสภ.คลองหลวงได้เปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ได้ปริ้นภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิด เพื่อออกติดตามจับกุมคนร้าย และจะประสานกับทางเจ้าหน้าที่รปภ.ของนิคมอุตสาหกรรมนวนคร และหอพักในเขตพื้นที่ช่วยเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสและเฝ้าระวัง โดยคาดว่าจะสามารถจับกุมคนร้ายรายนี้ได้อย่างแน่นอน มาติดตามพยากรณ์อากาศวันนี้บ้างนะครับ ที่ประเทศไทย โดยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักอยู่ในเกณฑ์กระจายร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนสะสมอย่างต่อเนื่อง สำหรับทะเลอันดามันตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ชาวเรือควรออกเรือด้วยความระมัดระวัง ในช่วงวันที่ เก้า และวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ ขอให้ตรวจสอบลักษณะอากาศก่อนจะออกเดินทาง ซึ่งอาจจะมีพายุบางลูก แต่อาจจะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนัก สำหรับพยากรณ์อากาศในเขตกรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆมาก โอกาสมีฝนตก ฟ้าคะนองกระจายเป็นบางแห่ง อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับข้อควรระวัง ช่วงในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรเดินเรืออย่างระมัดระวังด้วยนะครับ และนี่คือข่าวทั้งหมดของ LC Cablewiz รับชมผ่านทางช่อง เก้า ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ผมและทีมงานขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ